เก่งยังบุ๋ม เก่งยัง
พี
ดูนี่ก่อน
ท
ดีใจยัง ดีใจยัง
ยังพี่
ดีใจยัง ยิ้มกันยิ้มกัน
พี่ดูก่อน
นะครับ ได้ตัวนี้เลยนะ ตัวสครีม
จบเสร็จเลิกแล้วไม่อยู่จริง คนซนๆคนนี้เป็นของเธอ
ดีจัง
คนขี้วินคนนี้เป็นของเธอ
คนขี้วีคนนี้เป็นของเธอ
ดีจัง
คนไบโพล่าคนนี้เป็นของเธอ
แล้วเธอรักเขาไหม
อ่า
จบ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพวงกุญแจเด็กตาโปนซึ่งงานน่ารักมากเป็นของป๊อปมาร์ทดู
เอออยากได้อ่ะอันเนี้ยเห็นมันคิดถึงยายบุ๋มเวลาเห็นตัวเนี้ย
ใช่
เอาเป็นไรอ่ะ
แล้วแล้วแล้วมันน่ารักมากเจ็ดร้อยห้าสิบรหัสคือ C
พี่บุ๋มมาให้หนูตัวหนึ่งเลย จะได้เป็นตัวแทน
สองสี่หกนะ C สองสี่หกเหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหมือนยายบุ๋มเลยอ่ะ
ไอ้พี่พีชอยู่ดึงผมหนู
โอ้โห
C สองสี่หกนะ
แบงค์จับเล่นละครคุณธรรมปะ
อันนี้ของ
งานน่ารัก
พี่พีชคิวดึงผมหนูค่ะ
คิวทำแบบนั้นได้ไง
หนูดึง
ยืน
หนูเจ็บมากพี่พีช
ผมล่างพี่บุ๋ม
แจ้งความแจ้งความจับคิว
หนูเจ็บพี่พีชหนูเจ็บ
C สองสี่หกนะครับ น่ารักนะ จริงๆ
โอ้ยพี่ผมจับนมไม่พีเลียเฮ้อมันดูเฮ่มากหน้ากล้องเลยซ้ำดูเหลี่ยขุเหลี่ยขุยนมดูไม่พีอุหลาดหูด
น่ารัก
ไปว่า
ผิดผีทุเรศ
ทำไมจับไม่ได้ไม่ใช่ผู้ชายถ้าผู้ชาย
หล่อนเหลี่ยขุยได้ค่ะหล่อนเขี่ยอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้เขี่ยค่ะ ทุเรศเขี่ยก็บ้าแล้ว
หนูลูกในกล้องเขาเห็นค่ะ
จับอย่างนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
C สองสี่หกนะครับ
คุณพี่ว่าหนูจับอย่างนี้เป็นอะไรพี่จุ๋มผิดตัวพี่จุ๋ม ตัวนี้ศูนย์เจ็ดค่ะ
C สองนะครับเสื้อเมื่อกี้
บีเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ วันนี้ให้ราคาดีสุดละบีเบอร์ศูนย์เจ็ด
จะช็อปเหรอ
เอามาดูเฉย
มาบ้านเลย
บีเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ ผัดผิดนะ
อ๋อ
สามสองเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่สามสองเจ็ด ลบลินใช่ไหม
ใช่อันนี้ของของเราหรือของเขาอ่ะ
ของของของเขาของเขา ของฝาก
จะเอาเท่าไหร่
ของฝากจากแพร่
ของฝากจากอะไร
ของฝากมา
โอ้ได้นะ
สาม
จบ หมูลงทอง
พี่พีจ๋าอันนี้
ขา อันนี้นะครับ เหลืออีกไม่เยอะเหมือนกัน
มันหิวอะไรนะ
พันเจ็ดเลย แล้ว
เอาสองพันได้พี่นนท์ทำได้
ทำได้ก็จะตายนะครับรอบที่แล้ว
นี่ขายเร็ว
ขายอะไร
เราจะหมดเวลาแล้วขายตัวนี้
ยกยกบอสหกตัวนะบอก
ยกบัคหกตัว ยกบล็อกหกตัวยก
บักอะไรล่ะ
ไม่ไหวแล้ว เออแล้ว
เนี่ยเขาเขียนเนี่ย
ใช่ครับ
มังกรงานดีมากเขาบอกเออคุณเกษมกรมาแล้ว
อืมจริงครับจริงครับ
เกษมคุณเกษมมากรชื่อเอ๊ะเกษมกร Crybaby Sunset มีไหมพี่พีท
ซันเซ็ตไม่มี
ไม่ไม่มี
มีแต่ไอ้
เขา F ให้พี่พี่นนท์จริงๆหนึ่งคน
ขอบคุณครับหนึ่งคนก็ขอบคุณครับ
กระจก
พี่พีทเหมือนจะหลับแต่กลับมาได้เขาบอก
ตัวไหน
พี่ไปแช่ตอนไหนอะ
พี่จะไม่ได้แช่เลย
เฮ้ยแอบไปแช่เปล่า
ฮะ
ได้เปล่า
แล้วพี่รู้ได้ยังไงอะ
ไปนับที่บ้านครบหรือเปล่าสิบอัน
ก็ตอนนั้นไงที่แกเอากระมังมาใส่ไง
ใช่เปล่า
เราจะได้เห็นกันวัน
ใช่หรือเปล่า
เราจะได้เห็นกันวันนี้นี่แหละ
โทษนะคะที่นี่ไม่ได้มีอ่าง
ที่ได้โปเกมอนสามตัวไง พี่พี่นนท์
เจ
เรามี
พี่พีทแอบไปลงอ่างที่ไหนมาคะเนี่ย
เจสามห้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเร็วเจสามห้าอีกสองอัน
เรา เรา เรามีกะละมัง
พี่จุ๋มโชว์ดิเจสามห้าอีกสองอันสุดท้าย
จะบอกว่ามันมัน
ปิดไฟครับปิดไฟ
มันคือบาร์
พี่
ไม่ได้
บอมอ่ะ
นนท์
มันต้องอดทน
พี่นนท์ต้องคิดว่าแต่ก่อนจุ่มแพ็คสามพันห้าพันสามคน
จะจะบอกว่ามันเป็น
เราขายได้เราต้องดีใจแต่ถ้าเราขายไม่ได้เราต้องนั่งร้องไห้ค่ะ
ห้าพันที่
มันเป็นบาร์บอมนะแต่ก่อนคือคือ
หนูแพ็คห้าพันสามคน
กว่าพี่จุ๋มแต่ว่าจำนวนของออเดอร์เนี่ย
ล่าล่าสุดอ่ะเอา
โอ้พี่นนท์
ที่แตก
เอาไปลองละลายน้ำอ่ะ
ไม่ได้ค่ะพี่นนท์อดทนก่อนฮึบ
น้ำมันยังหอมอยู่ที่ไปลองไอตัวโปเกมอนอ่ะ
ฮึบ หลีกันไป
หนีไฟหนีไฟ
ไม่แล้วแล้ว
เขาปิดไฟ
เดี๋ยวยังอธิบายไม่จบเลยคือคือจะบอกว่าเวลามันละลายอ่ะตัวบาร์บอมอ่ะข้างในมันจะมีตัวตุ๊กตุนอยู่แล้วนี่เป็นอุลตร้าแมน
พี่นนท์พี่แพ็ค
ค่ะ
ฟังชอบมากอันเนี้ย
อุ้ย
เออเขาอาจจะไม่ชอบคุณเจ้าแมนเพื่อนเขาสัตว์ป่า
โอ้ย
แล้วน้ำมันสีสวยนะ
เออน้ำมันสีม่วง
สัตว์ป่าอยู่ไหน
ใช่
นี่ปลา
ราคาโปร เก้าสิบเก้า บาทนะ
พี่พี่มันมี
นี่
อุ้ย
อุ้ย ซอสระอึ้งอ่ะ
ไม่ ฮัลโหล
แต่มันหอมนะ
พี่เก่ง
มันหอม
อ่ะพี่พีชจะโชว์ตัวได้ยัง
คุยอยู่ ครับ
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ย
อ่า
ตัวของเล่นใหญ่อะ
อยากเลย
อ๋อโอเคโอเคได้
แล้วเนี้ย
อุ้ยแล้วน้ำมันเป็น
พี่นนท์เอาออกเลย ซี หนึ่งสี่หกอ่ะ
แล้วมันหอมด้วยลองเอามาลอง
อ๋อไม่ไม่ไม่ยังยังยัง
อืม
ใช่ไหม
กินแบบผู้ดี กินแบบ Bath and Body อ่ะ
พี่จะขายแปดสิบบาทเมื่อกี้
ใจเย็นนะเพื่อน
ขาดทุนหนักกว่าเดิมอีก
เออมันมีบ้านมอมที่ไหนขายแผ่นขาย
อย่าไปคิดมาก
อุ้ย
ตอนนี้พี่นนท์คิดแล้ว
เหมือนนักวิทยาศาสตร์อุ้ยอยากเล่นเลยอ่ะ
ปลดปล่อยความเป็นสัตว์ป่าในตัวคุณ
ว้าว ว้าว
ดูบุ๋มจะเป็นสัตว์อะไรคะ
ว้าว
พี่ผมจะได้
พี่ว่าได้ไดโนเสาร์
บุ๋มจะเป็นตัว
จริงๆจะไปให้ลูกเล่นอ่ะน่ารักอ่ะเก้า
เอาจุ่มเป็นไรอ่ะ
มันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
สิบเก้าบาทไม่ถึงร้อยอ่ะ
ทำไมอ่ะหนูเป็นหมีแพนด้าไม่ได้หรอ
วิมา
พี่บอกแม่
มีสิงโต
แล้ว
ผมได้กิงคอง
มียีราฟมี
บุ๋มได้สิงโต
นี่
เอ้าเหรอคะ
อ่าไม่มีเฉลย
โอ้
เอ
ไว้ให้
เท่เลย
้ย
โอ้ยแซ่บ
อุ้ยเจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ
อุ้ย
ได้
แล้วอุลตร้าแมนคุ้มกว่ามากเพราะตัวใหญ่กว่าเยอะ
ของ มันของ มันของบันได
พี่พีชสิงโตขา
ขาหัก
เอ้าสิงโต
หัก
โอ้ย
ขาหักแล้ว
เอาขาขึ้นมา
เอาขาสิงโตมาประกอบด้วย
อ๋อมันประกอบได้
แต่มัน Amazing นะ คือน้ำสีสวยมันกลิ่นหอม
ซีแคทหนึ่งสี่หกค่ะ
ซี สองห้าหนึ่ง
คิว
อะไรคืออะไรอ่ะ
ตลก
หมดแล้ว
เห็นตั้งแต่ที่บ้านละ
อันนี้ของตลกตลกมาคุณพี่ พี่พีทเอาไหมคะ
เอามา
พี่โดนเก็บบล็อกนึงอ่ะ
แกเลย
เก่งยังบุ๋ม เก่งยัง
พี
ดูนี่ก่อน
ท
ดีใจยัง ดีใจยัง
ยัง
ดีใจยัง
พี่
ยิ้มกันยิ้มกัน
พี่ดูก่อน
ค่ะพี่นนท์
เนี่ยถือค้อนเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยตลกอ่ะ
ถือค้อนแล้วเนี่ย
มันเหมือนไอ้นี่ป่ะ
อ่า
ไอตัวหน้ากล่องอ่ะความ
บอกแล้วมันมา
มันเหมือนพระป่ะ
ในใจของพี่นนท์
อุ๊ยตลกมาก
นี่อะไรตัวนี้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เนี่ยตัวนี้
ตอนเนี้ยตัวนี้เลย
ความในใจของพี่นนท์
พี่จุ๋ม
แต่ปู่ ปู่ปู่เป็นตัวนี้นะ ปู่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวนี้นะ ปู่เป็นตัวนี้ตอนเนี้ย
โดนทุบอยู่ใช่ไหม
ไม่แล้วคนที่ถือค้อนคือพี่บุ๋ม
พี่บุ๋ม
อะไรครับ
พี
เอานะกำไร
่
น้องนั่ง
มันยังว่างใช่ไหม
อืม
ซีส
ไปขำๆตลกใครเกิดปีกระต่ายใครเจอมีเพื่อนปีกระต่ายตลก
จริง ตลกมากอันนี้นะคะ ซีอะไรนะคะ
สามสี่ศูนย์
ซีสาม อันนี้คือพี่จุ๋มตอนทุกคนอยู่และอันนี้คือพี่จุ๋มตอนทุกคนไม่อยู่
พี่จุ๋มต้องใส่ชุดเมด
นี่
ใส่ชุดเมด
เอาให้พี่ถึงดูหน่อย
ปู่ต้องพัก
นี่ไงอันนี้คือพี่จุ๋มตอนทุกคนอยู่อันนี้คือตอนทุกคนไม่อยู่
ปู่ ปู่ต้องแพ็คทั้งหมดพันแปดร้อยสามสิบบ้าน
เขายังโอนไม่ให้ค่ะเฮ้ยอันนี้คือพีท
เธอ มันตลก friend zone
เศร้า
พี่พีทอันนี้คือพีท
เอ้าตัวมันแยก
ไหน
ตอบดิ
ได้ ตัวมันเป็นแม่เหล็ก
เออเป็นแม่เหล็ก่เจ๋งนะ
นี friend zone ปะ
ใช่ใช่
นี่นี่ก็สวยดูสินะ
friend zone พี่บุ๋มอันนี้อลังนะเปิดฝาได้ด้วย แล้วก็นั่ง
คอนี่เนาะ
นั่งคู่กัน
อุ้ยตลกมาก
จริง
เหลือ
อันนี้พี่พีทเวลาอยู่คนเดียว
นี่ก็นั่งสู้
ฮะ
อันนี้ก็พีทเวลาอยู่ที่โรงที่
เออ
เนี่ย
อันเนี้ยเวลาอยู่ที่ทำงานแต่พอเวลาเจอบุ๋ม
เออ ลุกเทลุกคู จริง
อะไร
และอันนี้คือ
อ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้ตลกมาก
อันนี้อะไรคะ
บอกอะ
ที่เหลือตัวเดียวอ่ะ ไออาร์อาร์อ่ะ
ยังมีอยู่ไหมอันนี้
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเขาฟ้างไง นี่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 
ก็หนูรู้อ๋อ
คิว
เขาฟ้างเร็วลุย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้วนะคะตัว
หมดเที่ยงเลยเหรอคุณ
คืออะไร
นี้ได้
บุ๋ม
อ่ะ
ตัวนี้เป็นหัวอันนี้
อะไร
อุ้ยนี่แล้วจบสุดท้าย
นะ หาไม่ได้แล้วนะ
เดวิดยังน่ารักกว่าอีก
เขาเรียกว่าอะไร
มีใครอยากได้ตัวอาร์ตตัวนี้ไหมครับ
เป็น niche target อะพี่พีท
แล้ววันหนึ่งมันมีวันหนึ่งมันมีมูลค่าแน่เลยตัวเนี้ย
จริงๆเพราะมันหาไม่ได้แล้ว
รหัสคือ
ห้าร้อยสามสิบไป
ห้าร้อยสามสิบ C สามสามเก้า
หมด
ซีค่ะซี
ดีหนึ่งสองสองหมดยังพี่ผมดูให้หน่อย
นี่ใครแกะน้อง ดีหนึ่งสอง
บีหนึ่งร้อยยี่สิบสองหมดแล้ว
ซีอะไรอะพี่นนท์
ว้า
ซีซี
ตอนคืนทุกคนต้องมีสติเห็นไหมล่ะ
ซีอะไรอะ เริ่มอะไรดีวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
น้องนิ่งน้องนิ่งน้องน้องนิ่งน้อง
แล้วหลังจากเอฟไปเขาไม่มาหาเราอีกนะเพราะมีสติ
น้องน้อง
หนึ่งพันเท่าไหร่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
สองศูนย์เก้ามาเยอะเลย
ตัวเขาบอก
ใช่ใช่สองศูนย์เก้าน่ารัก
มาแล้วค่ะ
ซีสามร้อยสี่สิบเอ็ดหมดแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะเข้า
เยี่ยมเลยครับ
เอ้าวันนี้แกะแล้วนี่
วันนั้นที่แกะในไลฟ์อะ
คาฟูโนมิ
ใช่ปะ
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม อ๋ออ๋อ
นานอยู่สักพักสักพักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
สี่สองสี่หก
เหลือสี่อัน
หนูไม่อินอ่ะ มีตัวไหนอีก
ในไทยไม่มีตัวนั้น
มีตัวไหนอีกพี่จุ๋ม
หึ
นี่ค่ะ
เจ็ด
ไปไหม
บูวีหนึ่งเช็คการ์ดแม่อย่าได้
ร้อยห้าสิบบาท
อย่างน้อย
สีอะไร
คิวแต่งหน้า
กูม้วนอย่างน้อยกูม้วนผมตัวเองไม่ได้
คิวแต่งหน้าพี่ทำผมไป
หนูขอไปเรียนทำผมด้วย
สีส้มเมื่อกี้ไม่ได้ทำรหัสใช่ไหม
ก็สีส้ม
ฮะ
ใช่ไหม
ทำแล้วขายไปแล้วไง
เสร็จแล้วขายแล้วเรียบร้อย
คิวควรไปเรียนเป็น
ดูดแล้ว
มีสีอื่นนอกจากสีส้มไหมมีจ้ะแม่
อาชีพเสริมนะ งานอดิเรก
สามสิบห้าหมด
พันห้า
ไปลงกัน
แม่ซื้อเหรอ
เยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวหาเวลาก่อน
ขอบคุณค่ะนี่ไง
ได้ตัวนี้
คิวแกไอ้หนังยางให้ผมออกก่อน
พอพี่จุ๋ม
นี่นี่
นี่ไม่เอา
ระวังมัน
เอ้า
เออนี่นี่ได้แล้วนี่
ซื้อสิ
อุ๊ย
กระโถนอ่ะ
ไม่เอา
เปิดอีกตัวไปพี่นนท์ไปมีเยอะอ่ะ
ไม่ไม่มีเนี่ยมันอยู่ไหน
ข้างล่างตรงนี้มี
จริงเหรอ
ป้างนี่
ฟังหายพี่นนท์ให้ได้เลยค่ะพี่นนท์จะได้แทนกันใช่ไหมคะ
แหมเขาฟังรู้ว่าอยากได้ อยากได้ตัวชงกาแฟครับ
โอ้โห
หาให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวสู้เขา
เอานี้เก็บเข้าไป
ตัวนี้นะ
พี่นนท์เอา
ใคร
ตัวนี้นะ
กลิ่นไหนคะ
จะเอาแพนๆนะคะ C สองเจ็ดสี่
พี่นนท์เลือกเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะ ให้แก้มผมเลือกเลย ชงลาเต้อยู่
แล้วเดี๋ยว
หนูใส่สเปรย์ปูได้ด้วยเหรอ
เหมือนที่เลือกให้หนูอะ
ฮะ
ไม่เป็นสิวเหรอ
C สองเจ็ดสี่ค่ะไม่ได้ใส่สเปรย์
สเปรย์น้ำหัว
เออ
แล้วมันเหนียวอะไรวะ
ตัวอะไร
แว็กเหรอ
เป้
ได้ตะลุงไหมเนี่ย
เออแวะ
แว็กใช่ไหม
หนูเอา
คิดนาน
เดี๋ยว
อ้าว ทำไม
ไม่ให้
ทำไมไม่ให้อะ
พี่นนท์หนูไม่ให้
พี เอฟ
เอา
ทำไม
อุ้ย
พี่นนท์ไม่ต้องเอา
แล้วหนูบอกว่าหนูอยากได้อันเนี้ย
อะไร
พี่นนท์ไม่ต้องเอาหนูเก็บแผ่นๆน่ะ
อะไร
คุณหนุ่มได้ตัว
โอ้
หนูก็เก็บแผ่นๆแล้วพี่
นี้ ได้ตัวหน้า
กลับ
บุ๊ค
กล่องค่ะ
บ้านแล้ว
secret
สีเขต
คุณแก้ม
ใช่ secret
ขี่ ขี่ไม้กวาดไง
มันคือ secret
ขี่ไม้กวาด
พี่บุ๋ม ทำไมพี่บุ๋มไม่หยิบตัวนะตัวนี้ให้หนู
เฮ้ย อ๋อเออว่ะสีเขต
ใช่
นี่บอกวันนึงจะได้ secret กี่รอบเหรอ
เออ วันๆก็ได้เยอะเกิน
จริง แล้วพี่บุ๋มหยิบให้หนูด้วยตัวนั้น
อุ้ยแล้วการ์ดอ่ะก็คือรู้
นั่น
ไหน
เลย
โซฟา
เออการ์ดเท่เลย
การ์ดเล่นแสงสุด
เอาไปพี่
ไม่ไม่แต่การ์ดเป็น
ใช่กันเอง
นนท์
นี้ทุกอัน
ทุกอัน
มายืนขายเองเลย
ไปไปไปเอาละ
พี่บุ๋มได้ secret อ่ะซื้อต่อ
สู้เขาค่ะ
อะ
แล้วปะเก็บยกบล็อกแล้ว
ฮะไม่เป็นไรเบอร์
ไม่เอาพี่นนท์ให้ secret หนูมาตั้งหลายตัวตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่นนท์ขายให้หนู
น้ำตาจะไหล
พี่นนท์ขายให้หนูหนูเก็บ
ให้คุณนนท์สักตัว
เราจะ
ยก
ไป
เออพี่นนท์ทำไมจะให้ไม่ได้ซื้อมงซื้อแมวมาฝากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
จริงให้คุณนนท์ไป
ที่มันบอกไอสัตว์จะให้ให้แต่แรกแล้วเต็มใจ ถ้าถ้าให้ไม่ต้องให้แต่แรกมึงไม่เต็มใจหรอกรู้ C อะไรแม่ C สองเจ็ดสี่ทุกคน
ตลก
เป็นไง
หมด
มาต่อที่บุ๋มนี่ค่ะพี่
เอ
นี
นนท์
่
อ
หมดสองคนก่อนแม่
บุ๋มไม่ได้วันนี้มือดีว่ะ
เออ
จริงพี่บุ๋มเดี๋ยวนะพี่บุ๋มอย่าพูดว่าวันนี้มือดี
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เปิดเนี่ยเริ่ม
จุ่มที่พี่บุ๋มจุ่มให้หนูอ่ะ
ฟางฟางต้องไม่ให้ฉันจุ่มเพราะฉันจุ่มไม่ฟางที่ไรพี่นาฏเพราะงั้นต้อง
เริ่มน่ากลัวแล้ว
จริง
ให้คนอื่นจุ่มให้จ้า
จริง หลายรอบ
แต่ฉันจุ่มให้คนอื่นไอคิวอยากได้เห็ดฉันก็จุ่มเห็ดให้พี่จุ๋มอยากได้ต้องครอบถ้วยแก้วหนูก็จุ่มถ้วยแก้วให้
เออ ได้ได้ตรงตัวตลอดเลย
ใช่
หรือว่าพี่จุ่มพี่บุ๋มต้องจุ่มให้คนอื่นแล้วคนอื่นเอาไว้ให้หนูอีกทีหนึ่ง
จริงถูกต้อง
เช่นพี่นนท์เอาแผ่นๆมาให้หนู
อ้าวไม่กลับปทุมเหรอคะปีนี้พาย
ใครจะเอาตัวนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่คิวว่าหนู
ไม่ได้ว่า
โกดัง
เอา
โกดังบิวด้วย
ไม่มาอยู่ตรงนี้ด้วย
มันไม่มีใคร F แล้วคุณบุ๋ม
หัวพี่บุ๋มแบบ
ไป
นอนเถอะ
โดนไฟช็อตเลย
สองเจ็ดสี่เราอย่าอยู่ให้มันเปลืองเวลาเรา
ไม่อยู่ ไม่อยู่โกดังปทุมเหรอ เจ๊
ไป
เขาไม่ F
พีท
ไป
แล้วเขาไม่ F แล้ว
ขอบคุณมากครับลูกค้า
อยากรู้ว่าตัวเองจะได้อะไรอ่ะทำคลิปก่อนได้ปะ
ไม่ค่ะ
เจ๊พิมพ์
เฮ้ยจัดแล้วเหรอ
ปิดปิดปิด
ปิดเลย
มา
ทำที่เลย
มา